เรามีสิบบาท แต่พอเจอเธอแล้วอะเหลือหนึ่งบาท เพราะเธอน่ารักจนเราเสียศูนย์ หน้าหนาว อาจจะทำให้เธอเหงา แต่หน้าเรา อาจจะทำให้เธอรักนะ จ้องอะไรนักหนา มีปัญหา หรือมีใจ สวยจังเลยขอบคุณค่ะ น่ารักนี่ขอเป็นแฟนได้ไหม ขอเป็นแฟน มีแฟนไม่ได้อ่ะ สามีไม่ให้มี ตอนแรกอ่ะ คิดว่าตัวเองเป็นเสือ แต่พอเจอเธอปุ๊บ อุ๊ย เป็นเหยื่อเฉยเลย